ในพันนะในพัน จะรู้หรือเปล่าว่าเราเนี่ยแอบชอบอยู่ บอกให้ขึ้นมาหาปราสาทห้องสีชมพู หน้าตาดีไม่รู้จะโง่หรือเปล่า นั่งรอไปก่อนกันละกัน ผู้ชายอะไรหล่อจังเลยอะ
เจ้าพันมาตามนัดหมาย
โอ้ ตั้งหลายห้องแล้ว
สวยได้ยังเนี่ย
เดี๋ยวต้องลองหน่อย ต้องลองสักอย่างหน่อย
อาจเป็น เพราะเรา คู่กัน มาแต่ชาติไหน
จะ รักเธอตลอดไป เป็นลมหายใจ ของกัน และกัน
ห้องนี่แน่เลยเหรอแม่
เสียงมาแล้วว่า
รักจริงๆนะเธอนะจ๊ะ
เธอละจะ รักฉันบ้างไหม เธอ เป็นลิงเหรอจ๊ะ ท่าทางเหมือนหนุมานเลยอ่ะ โอ๊ยในพัน
มาแล้วอ่ะ
ในพันจริงๆด้วยอ่ะ
มาแล้วเนี่ย
โอ๊ยจะมาดึงกระโปรงฉันทำไมเล่า
ขึ้นมาเนี่ยเขินนะเว้ยรู้เปล่า
นี่ เดี๋ยวกระโปรงหญิงขาด
โอ้ นี่ใส่บานขนาดนี้จะนอนเหรอเนี่ยจะบอกให้ นี่ก่อนนอนใส่อย่างนี้เหรอเนี่ย
อ้าวเป็นองค์หญิงเขาก็ใส่แบบนี้นอนกันทั้งนั้นแหละ
โอ้เนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ยยังไงเนาะ ไหนบอกขึ้นมาขออะไรก็ได้ไงเอา
เก่งนะเนี่ย อ้าวอยากได้แล้วใช่ไหมล่ะ
หรืออยากได้ที่
ถ้าอยากได้งั้นก็ขอมาเลยขอของที่แบบมันใกล้ๆตาของที่แบบมันใหญ่ๆอ่ะ อะไรเนี่ย
ได้เลย
เป็นอะไร
ของใหญ่ๆค่ะ
ของใหญ่ๆเนี่ย อะไรอ่ะ
บ้านสองหลัง
แหมบ้านสองหลัง
ไอ้พันไม่มีบ้านอยู่สิขอบ้าน
มันเล็กไป
บ้านยังเล็กอีกเหรอ
ขอของที่แบบมันใหญ่ๆที่มันใกล้ๆตา
ขอใหญ่ได้กว่านั้นอีกเหรอ ขอที่ดินสัก2 แปลงอะ
ที่ดินก็น้อยไป
ไอ้พันมันคนมักน้อยขอควายสัก2 ตัว
โอ้ยในพัน
ทำไมอะ
โง่จริงๆเลย กินข้าวหรือกินหญ้ากันฮะ
กินข้าวสิ
ถ้าขอของสิ่งนี้นะจะได้ทั้งบ้านได้ทั้งรถได้ทั้งที่ดินได้ทั้งควายเลยล่ะไอ้ควาย มีหัวไว้ช่องหูเว้ย
องค์หญิง ไอ้พันรู้นะองค์หญิงอยากให้ขออะไรอ่ะ องค์หญิงอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยที่ให้พันขึ้นมาเนี่ยอยากจะได้พรหมจารีไอ้พันใช่ไหมล่ะ
พูดอะไรก็ไม่รู้พรหมจารีอะไรล่ะ
นั่นแน่ทำยิ้มกันเขิ
อายฟ้าอายดินบ้างสิ
น งั้นขอเลยแล้วกัน
ขออะไร
ขอยกพรหมจารีไอ้พันให้องค์หญิงสวันนี้เลยดีไหมล่ะ
ไม่เอาหรอกขอเล่นตัวก่อน
มีเล่นตัวด้วย ขอแบบซีเรียสนะ ขอให้องค์หญิงเนี่ยมาเป็นเมียไอ้พันละกัน ได้ไหมล่ะ
ขอคิดดูก่อน
เชิดหน่อยสิองค์หญิงเชิดหน่อยสิ
คนเรารักกัน ทำไมต้องกอดกันด้วย
ต้องกอดที่จ้าคนสวยยิ่งจูบด้วยก็ยิ่งหวานมัน
มันหวานยังไง เหตุใดจึงเป็นอย่างนั้น
เอางี้อย่ามัวถามกันลองให้กอดแล้วจะเข้าใจ
ผู้ชายมือบอลแรกสอนวิชาความรัก
ถ้าพี่ไม่รักก็คงไม่อยากสอนให้
มันรักตัวอยู่
ก็แม่กลัวคุณจะรู้อะไรล่ะ
งั้นแค่จับมือได้ไหม
ขอโอบไหล่นิดนึงแล้วกันนะจ๊ะ
ยอมก็ยอม
งั้นหอมสักทีได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้
เงียบเอาไว้ เดี๋ยวใครเขาจะรู้ทัน
แกล้งช่วยโอกา
ก็ช่วยโอกาสแค่น้องเท่านั้น
ส ยิ่งยืดเป็นเดือนเป็นทาง
แน็กรับประกันไม่เคยสอนใคร
กอดกันนิด
จ้า แล้วจูบอีกหน่อย เดี๋ยวบ่อยๆแล้วจะติดใจ นะ
งั้นช่วยสอนสั่งแบบน้อง คนเดียวได้ไหม
รับรองจะมอบหัวใจสอนให้น้องคนเดียว
พูดจริงหรือเปล่าเนี่ย
พูดจริงสิ
ขอแล้วใช่ไหม
ไม่งั้นเสียงไม่หลงขนาดนั้นหรอก
รถยนต์นะครับทอพเท่าจุฬา 5752
ขอแล้วห้ามคืนนะ
คิดดูสิแม่
ไปที่รถด่วนนะครับ
จะไม่หลงเขาได้ไงขนาดเสียงผมยังหลงเลยเนี่ยดูสิ
2 ทเท่า3142ไปที่รถด่วนนะครับ
ขอเหรอ อ่ะกอดกันที
จ้า แล้วจูบอีกหน่อย เที่ยวบ่อยๆหลงไม่ทันหรอก
ไม่ หน่อยแล้ว
แล้วจะติดใจนะ
งั้นช่วยสอนสั่งแต่งน้องคนเดียวได้ไหม
สาบานจะมอบหัวใจสอน
แหม เสียงหวาน
อะไร
เสียงหวานเชียว
กำลังเคิร์ฟอยู่จะไปวีวีวางไฮ
โอ๊ยตายแล้ว
สอนให้น้องคนเดียว
ขอเสียงคนรักเอ็นอาร์หน่อยเร็ว รถยนต์ทะเบียนทเท่าจุฬานะครับ5752ไปที่รถด่วนนะครับ
เย้
2 ทเท่า3142ด้วยนะครับ
อะไรแล้ว
พร้อมจะแลกพรหมจารีกันหรือยัง
รับรางวัล ขอบคุณนะคะ
รถสอง รถยนต์นะครับทเท่าจุฬานะครับ5752ไปที่รถด่วนนะครับและ2เท่า
ขอบคุณแม่นะคะ
3142 ครับรถท่านมีปัญหาครับ
มีปัญหาจริงเหรอลุง
ขอบคุณแม่ค่ะ
มีปัญหาทุกที่จริงๆจอดขวางกันนั่นแหละไม่มีปัญหาเลยหรอ
ขอบคุณน้าหลานะคะ
นั่นแหละนะครับวันนี้มากันเยอะเลย
ขอบคุณน้าผานะคะ
นะครับผมขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้กันนะครับอย่าเพิ่งกลับไปไหนนะครับตอนเย็นเรามีตอนเลิกเรามีแจกตู้เย็นนะครับผม
พูดมั่วไปหมด
ขอบคุณครับ พี่คอนี่พี่คอครับของแม่อ๋อครับ ของน้าหลาขอบคุณน้าหลานะครับผม
ขอบคุณเงินรางวัลนะครับ
หน้าผานะครับ ไปอยู่ที่อื่นได้ไหมหน้าผามันมินๆยังไงวะ อ๋อ
ขวามือด้วยครับนักกี้
น้ำผา
ฮะน้าผาอ๋อไม่ใช่หน้าผาขอบคุณพี่สาวนะครับแหมอีกหน่อยเรามีลูกจะได้หยอกกันแบบนี้ไง ไปเรื่อย
สงสารลูกเนาะ
ทำไมอ่ะ
ถ้ามีลูกคงสงสารลูกมีพ่ออย่างเงี้ย
มันนอนตักไอ้พันหน่อยสิวะ
องค์หญิงให้พานอนด้วย
ไม่ต้องเลย
แล้ว
ความรัก
นอนตากฉันดีกว่าฉันนอนลำบาก
นอนตักเมียจ๋า
ถูกปากไอ้พันเสียงดังทำไมเนี่ย
พี่ใช่ มีผู้ชายทำไมล่ะ
แหกปากวายวาย
ก็เราอยู่กันเนี่ยเป็นผัวเมียกันทำไมจะคุยกันไม่ได้
นอนได้แล้ว
ก็นอนที่ เข้าไปดูสิ
ใจเย็น
นอนตักผัวที่
ๆไม่ต้อง
ทำไมไม่นอนตักผัว
มานอนนี่ จะตบเลย
เห็นลูกสาวนอนกับผู้ชาย
รอดเลยอ่ะ
เลย
อ๋อ อียายคนนี้นี่ทำไม
อะไรแล้ว
แม่เอาแม่ตัวหาเด็กเลย
จัดการมันเลยให้มึง
นี่แกมีผัวอยู่แล้วเลยเนี่ยฮะ
โอ้โหไอ้บ้าจะต่อยเลยหรือไง
ก็มีผัวอยู่แล้วไอ้ฉันปีนขึ้นมาทำไม
นี่หุบปากตั้งสติใจเย็นๆนะจ๊ะพุทโธพุทโธ
แล้วจะพูดนี่ใครกัน
นี่เป็นพ่อฉันเอง
ว้าวแล้วยายแก่ๆคนนั้นนะ
โอ้โห แหมมันพูดซะของขึ้นเลยแหมวันนี้จะไม่เป็นผู้หญิงร้ายๆสักหน่อยเลยต้องร้ายเลยทีนี้
สวัสดีจ้าพ่อตาแม่ยาย
ไหว้พระเฮ้ย
เจ้าพี่ ไปเถอะ
มึงไปกองตรงนู้นเลย
ฉันไม่ทื่อนะเมื่อกี้นะ
โอ้โห
รู้เปล่า
ไม่ถืออะไร
เราต้องเป็นคนพูด
โอ้ยมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวมานั่งคุยกันหน่อยแล้ว
มา
ไอ้เจ้าพี่นี่ทำไมต้องเคิร์ฟอ่ะหญิงเดี๋ยวก่อน
ก็เขินตลอดเลย
ใจเย็นๆก่อนไหมคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
นี่มันอะไรเกิดอะไรขึ้นไอ้ผู้ชายคนที่เป็นใครเนี่ยฮะพูดจาสำเนียง
อย่าชี้ไม่ชอบ
สำเนียงสองภาษากิริยาสองสกุล
อันนี้แม่ยาย
จะไอ้พ่อแม่ยายบ้าบออะไร
มันเลิกเลยลูกฮะ
ลูกสาวแกเนี่ยนะ
ทำไมลูกสาวฉันทำไมอะ
ทำอย่างนี้ได้ไง
ลูกสาวแกอยากจะได้ฉัน
ฮะลูกสาวฉันนะ
อ้าวฉันเนี่ยช่วยลูกสาวแกมาเนี่ยลูกสาวแกบอกว่าให้ปีนขึ้นมาเลยนะปราสาทสีชมพู
ทำอย่างนี้ด้วยเหรอมีทองเชยคางด้วยเหรอ
นี่ ลูก ก็จะก็ไปที่อยากจะรู้ว่าได้ไหนใช่ไหมล่ะขึ้นมาไอ้คนจนไงอยู่มันนอกเนี่ยอยากได้เลยฉันก็อยากได้บ้านทั้งสองหลังอยากได้ที่ดินกูไม่เอาขอของชิ้นนี้นะจะได้อยู่บ้านรถที่ดินเล็กไอ้ควายด่าฉัน
ด่าด้วยด่าด้วย
ท้ายที่สุดแล้วฉันเลยบอกว่านี่แน่องค์ยิ่ง
ทำไม
อยากจะได้พรหมจารีของฉันได้ไหม ไม่ก็ไม่รู้เล็บตัวนิดนึง
เย้
ไม่จริงใช่ไหมลูก
ท้ายที่สุดแล้วฉันกับองค์หญิงโลแกเนี่ยและพรหมจารีกันเรียบร้อยแล้วบอก
แลกพรหมจารีกันเลยเหรอ
มันไม่จริงใช่ไหมลูก
ไม่จริงใช่ไหม
บอกมันไปปฏิเสธมันไป
พูดมาลูก
มันเป็นความจริงไหมคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
โอ้โหตายแล้วตายตายตายลูกหญิงไม่ทำแบบนี้
มียาดมยาลงยาหม่องไหมเนี่ยหน้ามืด
โอ้ย เดี๋ยว หยุด
ทำไมทำตัวอย่างนี้เนี่ยฮะ
แกเป็นใครเนี่ยชื่อว่าอะไร
ฉันชื่อพันธุ์มาจากบ้านนอกเลยแต่จริงใจนะฉันจริงใจมากเลย
ไม่ต้องเรื่องใจไม่ต้องมาคุยเพราะว่าสำเนียงก็สอนภาษากิริยาก็สอนสกุลพวกแกเนี่ยเป็นพวกบ้านนอกของตื้อสะดือต้อ จะบอกให้นะ
ไม่ทำตัวอย่างนี้
ฉันเนี่ยนะไม่ได้อยากจะเสวนากับเศษสวะอย่างแก เพราะฉันมีศักดินาสูงส่งอ๋อ ที่แกเนี่ยคิดไปสูงเกินศักดิ์ไฟรักเกินตัวแกต้องการจะมาเกาะชายกระเป๋าลูกสาวฉันใช่ไหม
ไม่ใช่ฉันไม่ได้คิดแบบนั้นเลยนะไม่ได้นะ
แน่ๆเลย
เรารักกันเนี่ยแกไม่รู้หรือไงเรา
รักเหรอ แกไม่เคยเจียมหัวตัวเองเลยเหรอ ว่าแกเป็นใครและลูกสาวฉันเป็นใคร ฉันจะบอกให้นะลูกสาวฉันมีคู่มั่นคู่หมายแล้ว เขานามว่า ราชบุตรฉัตรแก้วอีกไม่กี่เพลาเขาก็จะอภิเษกสมรสกัน แกน่ะมันเป็นแค่ผ้าคีริ้วเช็ดตีนของลูกสาวฉันเท่านั้นน่ะอย่าสะเอะเสนอหน้ามาเป็นผ้าห่มกาย เจ้าพี่ไหมคะ
เอายังไงดี
ชีวิตมันไม่สมควรจะอยู่บนโลกใบนี้จัดการตัดหัวมันเลยเพคะเจ้าพี่
เสด็จพ่อ ช้าก่อนนะคะ เอาสิคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ทำอะไรของเจ้า
ท่านจะฆ่าผัวของฉัน
ฮะ
มันไม่ได้ฆ่าตัวตายจริงๆด้วย
หยุดหยุดหยุดแม่ขอกอกลับคำว่าสักครู่นะลูก ขอคำสักครู่ใหม่
เมียจ๋า
พูดผิดพูดใหม่ลูก
เมียฆ่าตัวตายไม่ได้นะ
ตายแล้ว
ถ้าเกิดเมียแทงตัวเองที่หัวใจ
โอ้ย
ก็ต้องกลับแทงผัวด้วย
โอ้
เพราะผัวอยู่ในใจเมียเสมอ
มึงนึกว่ามึงเป็นโรมิโอกับจูเลียตหรือยังไงเนี่ย โอ้
ผัวจ๋าต้องหุบปากถ้าไม่หุบปากกูจะฆ่ามึงด้วยมือกูเอง
ไม่เป็นไร ถึงจะฆ่าผัวผัวตายด้วยเนื้อมือคนรักเขายอมตายที่สวรรค์แบบนั้นไปแหละ
แหมมึงคำพูดดีอย่างนี้นี่เราลูกสาวคุณที่ตกหลุมพราง
เสด็จพ่อบอกค่ะ
หญิงวางดาบก่อนลูก
หม่อมฉันขอร้อง
วางก่อน
ไว้ชีวิตผัวหม่อมฉัน
โอ้คำก็ผัวสองคำก็ผัวแม่ไมเกรนขึ้นแล้วโอ้ตายความดัน
เสด็จพ่อเสด็จแม่อยากจะได้อะไร หม่อมฉันยอมทุกอย่างเลยค่ะ
เจ้าพี่วางดาบ
นี่เจ้าพูดแล้วนะ ห้ามกลับคำ
หม่อมฉันสัญญา
วางอาวุธลง
วางลูกวางก่อนวางก่อนวางมานี่เลยแม่ตัวดีมานี่เลยไม่รู้จะวางคำว่าอะไรกับหญิงเลยเนี่ย
ที่มึงยังนั่งมีลมหายใจอยู่ได้ก็เพราะว่าลูกกูคอยชีวิตมึงไว้ ไม่งั้นป่านนี้หัวมึงต้องกระเด็นหลุดออกจากป่าไปแล้ว เพราะฉะนั้นฟังคำกูให้ดี มึงมาทางไหนกลับไปทางนั้น ก่อนตะวันตกดิน ถ้าหากกูยังเห็นว่ามึงยังอยู่ในแผ่นดินของกู กูเอามึงตาย ไป
เมียจ๋า
คำขู่ของพ่อตาแม่ยายที่อยู่ในเมืองให้มึงตาย
เมียจ๋า
รักคำแรกของเจ้าพันต้องผิดหวัง
กูไม่อยู่ก็ได้ ไอ้ห่าเอ้ยคนในเมืองทำไมมันใจร้ายแบบนี้วะ กูอยากตาย